สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ มา มาทานอาหารเช้ากันนะคะ วันนี้มาเบอร์แฮมเคียเคียนอีกแล้ว วันนี้มีนัดตอนแปดโมงนะคะ แต่แฟนบีจำผิด ก็เลยมาก่อนเวลานะคะ ก็เลยพากันนะคะ ทานอาหารเช้าที่นี่ซะเลย
Und hat was durchfahren auch.
ตอนนี้นะคะบีก็เดินทางมาหาหมออีกแล้วนะเพื่อนๆ มาหาหมอฟันนะ คะ
Wenn sich abfinden, ist es ein bisschen schwierig wird.
ของบีนะโอเคแล้วนะ บีไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าแฟนของบีนะคะ เขาก็
Na gut, da
จะทำฟันต่อ ก็เลยพากันมาสองคนนะคะ มาเป็นเพื่อนกัน
Na gut. Ja. Mhm.
ของบีอ่ะ บีทำฟันปลอมใส่ไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวบีจะไปทำรากฟันเทียมที่ไทยนะ เพราะว่าที่บ้านเรามันก็ถูกกว่าที่นี่นะคะ ที่นี่มันแพงมากเลย มันไม่ไหว ซี่ละ สามพัน ยูโรนะคะ
Mhm.
ถ้าบ้านเราก็
Vorne und hinten.
ซี่ละหนึ่งพันนะ มันก็
Das hat beanstandet.
ก็ถูกกว่ากันเยอะนะคะ
Ah, pass auf.
Die schicke ich das zum Auto direkt. Das ist ein Teil, das schicke ich da ein
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตัวเมืองนะคะ เบอร์แฮมเคียเข็นนะคะ
Billig, weil da jetzt die Scheiben und
ตอนนี้ค่ะ เราก็ถึง คลินิกแล้วนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเข้าไปทำฟันกันก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆ เราก็หาหมอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ พวกเรากำลังจะเดินทางนะคะ ไปทำงานต่อนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ทักทายกันนะคะ จากเมืองกาบลิสค่ะ ตอนนี้บีก็อยู่ที่บ้านลูกค้านะคะ ตอนเช้าเราก็พากันไปหาหมอฟันนะคะ แล้วก็ตอนนี้แฟนของบีนะคะกำลังมาคุยงานเกี่ยวกับ เอ่อ กับ กับลูกค้านะคะ แล้วเดี๋ยวบีจะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูสระน้ำที่แฟนบีมาทำนะคะ ว่าตอนที่มันเสร็จแล้วมันเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆจำได้ไหมที่บีพาเพื่อนๆนะคะ มาทำงานสระนี้จะเป็นสระใหญ่มากๆนะคะ โซนนี้นะก็เป็นเอ่อโซนที่แฟนบีนะคะ ทำงานนะคะ ตอนนี้ลูกค้าเขาก็ใช้งานเรียบร้อยแล้วนะคะ เออเรามาทำสระน้ำนะเพื่อนๆ มันก็ไม่ใช่ว่าทำเสร็จแล้วก็เสร็จเลยนะคะ มันต้องมีการเซอร์วิสต่ออีกนะคะ นี่นะที่บีพาเพื่อนๆมาดูนะคะ เป็นสระที่กว้างมากๆแล้วก็ลึกด้วยนะคะ ยาวไปตรงนู้นเลยนะเพื่อนๆ ค่อนข้างที่จะสวยมากๆนะคะ เราทำสระว่ายน้ำเสร็จแล้วเราก็ต้องมา service ต่อนะคะ อย่างเช่นว่าถ้าเกิด อืม มีขี้ตะไคร่น้ำมันสกปรกอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะต้องมีการ service นะ การ service ก็จะมีสองแบบนะคะ แบบเล็กกับแบบใหญ่นะ ถ้าเป็นแบบเล็กก็ดูดสิ่งสกปรกออกได้แค่เป็นบางส่วน แต่ถ้าเป็น service ใหญ่นะคะ มันก็จะแบบดูดน้ำออก แล้วก็ล้างสระเลยนะคะ ล้างทำความสะอาดนะ นี่นะคะ ที่เรา ไปซื้อ เอ่อ บัวมาปลูกตอนนี้ก็ยาวแล้วนะคะ ตรงนี้ก็ว่ายน้ำได้เลยนะ แต่ว่าช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วค่ะ กว้างมากๆเลยนะ
Ja, ja. Bei der das ist ganz schön schwer, gell? Also im Wasser, gell? Ja, ja, ja. Also wenn du vorbeikommst, ja, ja. Das heißt,
นี่นะคะเพื่อนๆ <laughs>
Ja, dann schmeiß es weg normal.
ส่วนใหญ่เนาะคนที่นี่เขาก็จะแบบว่าถ้าเกิดเขามีพื้นที่นะคะเขาก็จะทำสระทำอะไรไว้ที่บ้านเลยนะคือแบบ อยู่ที่บ้านนี่ไม่ต้องเดินทางออกไปไหนนะคะ Komm, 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 sis, sis, sehr brav ฮะ
Jetzt gerade
<laughs> Sehr brav ตโตนี่ <laughs>
Da sollten wir es, ah, na gut, den Kanal brauche ich nicht. Da sollten wir die Erde nur aufgeschnitten, die Welt daherkommen, vor ihr.
<laughs>
Ja, das war dann
ลูกค้าค่ะเขาเห็นบีนั่งเขาก็เลยแบบว่าขำ ขออนุญาตเขาแล้วนะคะว่าขอถ่ายสวนหน่อยนะมันสวยดี <laughs> นะคะ ส่วนใหญ่นะคะลูกค้าที่นี่ค่อนข้างที่จะน่ารักนะแล้วแฟนบีก็ค่อนข้างที่จะเลือกลูกค้าด้วยนะคะคือแบบถ้างี่เง่ามากๆหรือว่านิสัยไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยแฟนบีก็ไม่อยากทำด้วยนะคะไม่อยากร่วมงานด้วยแฟนบีก็ ค่อนข้างที่จะเลือกลูกค้าเหมือนกันนะคะส่วนใหญ่ลูกค้าของเราก็จะเป็นลูกค้าที่แบบว่าลูกค้าดีๆนะคะน่ารักนะคะนิสัยดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อากาศดีนะคะมีแสงแดดนะเพื่อนๆมันอบอุ่น ดูน้องหมา แต่ก็เริ่มเย็นๆแล้วนะคะ บีอะใส่เสื้อแขนยาวแล้วอะ ตัวนี้ <laughs> นายนาแล้วโอเคลูก ซิสซิส อืม อยู่อยู่อยู่
Stehen von den Spielen nicht. So, nein, nein. Ja, ja, ja.
ลิก ลิกโทนี่ นี่ Alles okay? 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 ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดี Auf Wiedersehen.